ถ้าใครมีโอกาสผ่านไปทางบ้านค่าศรีสงคราม อย่าลืมมาแวะที่ K R Cafe เด้อ กาแฟอร่อย ภายในห้อง เย็นสบายอยากเป็นส่วนตัวก็เรือนไทย มีห้องส่วนตัวนั่งได้สบายสบาย
เอาเอสเปรสโซ่ปั่นมีปะ
ปั่นก็ได้ค่ะ
ปั่นนะ
ไม่ไม่ชอบหวานไม่ชอบก็ขมขม
ห้องน้ำ
สั่ง
ห้องน้ำข้างนอก
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไอ้ติดทรงไทยค่ะแหละอยู่ทางริมกำแพงมันมีป้ายบอกคุณน้าทรงไทยค่ะ
เนี่ย
อุ้ยมันมีลูกศร เห็นเหรอ
ภายในคาเฟ่ K R Cafe เย็นสบายนะคะ ราคาน้ำก็ไม่แพง เฮาเฮาซื้ออันนี้ใส่กล่องเด้อเฮ้ยอันหยังก็พิซซ่า
พิซซ่าเหรอ
เอาพิซซ่า
มันเย็นแล้วบ่แซ่บหวะ
บ่เป็นเฮาเฮากินข้าวอิ่มแล้ว
เราอยากให้กินเย็นๆ
เฮาสิซื้อไปฝากหลานเฮา
โอ้เราบ่อยากให้กินมันเย็น
เฮาสิซื้อไปฝากอันลูกเฮาอันหยังก็ฮาวาเอียนฮาวาเอียน ฮาวาเอียนแซ่บบ่
อันแซ่บโบโลน่าฮะ
เอาอันใดแซ่บก็เอาอันนั้น
เอาโบโลน่าเนาะ
เอามักซีดนั่นแม่นบ่
เออถ้าชีสเยอะมันก็จะอร่อย
เออ เออเออเออเอาโบโลเอาโบโลน่า
อ่าเอาอะไรนะแฟนเธอละว่าอะไรนะ
เอสเปรสโซ่
พอใส่หัน
เอสเปรสโซ่
เอส เอสเปรสโซ่ปั่นเหรอ
อ่า
เอสเปรสโซ่ปั่น
เฮานี่เอาหยังวะ
เอสเปรสโซ่ปั่นห้าห้าอ่าคุณได้ลายเขียนลายไกล
เฮาเอาอัน
โบโลน่าชีสเนาะตัวนั้นเนาะ
ชาเขียวอันนั้นใส่กล่อง
ห้าชีส
เออ เฮาเอาชาเขียว
อ่าใส่กล่อง ชาเขียวอะไร
มันชาเขียวหยังล่ะ
มีเย็นมีปั่นเลย
โอ้เอาปั่น
ชาเขียวปั่นอีก
อุ้ยเอาเอาเอาเย็นเอาเย็นเอาเย็นเย็น
เอาเย็นธรรมดาเนาะ อืมเย็นจะง่าย
เออเออเย็นเย็น ปาดคนรวยนะมีไปนำหาเขาบอกอันสามีเขาบอกว่าคือไม่โทรมาไม่โทร
ไม่โทร
เพราะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ไปแล้วมันบ่แม่นซะ
คุณน่ะ
เออ
บัดนี้เธอก็หาเอาบัดนี้หาไปฮอดโรงเรียนเหรอไปเห็นลูกเฮาอยู่อ๋อ
หาตัว <laughs> ไปฮอดโรงเรียนไปฮอดเห็นฮอดลูกลูกบอกว่าแม่อยู่ร้านกาแฟ
เห็นลูกเฮาอ๋อ เออ
เออหาตัวบัดนี้ อืมท่านใดมาเที่ยวศรีสงครามอำเภอบ้านคา ใครมาเที่ยวบ้านคาอย่าลืมมาแวะ เค อาร์ Cafe
เออ
มีอาหารหลากหลายนะคะ
อืมอาหารกับน้ำกาแฟ
มีพิซซ่าโฮมเมด
เออ
ราคาตั้งแต่ห้าสิบเก้า สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท โอ้ย ไปเฮียนมาจากไสเกาะพิซซ่า
เฮ้ยบ่ได้ยากอิหยัง
บาดสิซื้อไปให้น้องอันลูกสาวอันขอนแก่นพุ่นเด้อเฮ็ดแซ่บๆอืม
เอาเฮ็ดมาคือ อ่าเธอเธอเฮาก็จะบ่อบ แฮมเนาะอบสำนึงนี่ไปอบใหม่อีกเด้อมันจัง
อบแหมโลดอบทำกินได้เลยเพื่อกินเพื่อขี้คร้าน
อบสุก แล้วไปอุ่นอีกมันยังแซ่บ
เอออุ่นจักหน่อยอุ่นเตาอบ
อุ่นจักหน่อย
อืมอันนี้สั่ง เอสเปรสโซ่ หวานน้อย
ปั่น
ปั่น
อีก
ห้าสิบห้าบาทแม่นบ่เอสเปรสโซ่บ่แม่นคาปูชิโน่ติแล้วสั่ง
แฟนเราสั่งเอสแฟนเจ้าสั่งเอส
ล่ะ เออ
เออ
อ่า
เอสเราจะ
อันนี้เป็นร้านของ
ขับรถ
ครูเบาะกาญจนาอืม กาแฟสด เอสเปรสโซ่ปั่นห้าสิบห้าบาทถือว่าคุณภาพอยู่ราคาก็ใช้พอฟัง บ้านเราอ่า จากครูผู้ เกษียณสบายสบายมาขายกาแฟมาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟ
ปั่นให้สามีเธอกันเนาะ มาปั่นเนาะเรา มาเนาะ เสียงรถฟังเสียง เราบอกมากหวานเนาะ
อืม
กินกาแฟกินกาแฟ
แต่เราจะมักมันอยู่
เออมัน
สวัสดีค่ะ อุดหนุนอะไรคะ
โอ
อุดห้นุนอะไรคะ
ย
สั่งได้เลยค่ะ <laughs> เฮ็ดคลิปพร้อมเด้อนี่
เหรอ
สั่งได้เลยค่ะ
มาปังหรือยัง
สั่งได้เลยค่ะ จะเอาอะไรคะ จะไปลง YouTube นะคะ
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
คนถ่ายนี่แหละจะเลี้ยง สั่งได้เลย
อันไหน
อืม มาไก่นี่บ่แม่นมาให้เลี้ยงได้มาเลี้ยง
มาไกล
อ่า เอาหยังเอา
เรามาไกลฮะก็ตื่น
เอาชาเขียวชาเขียว
เออ ชาเขียวนะ เป็นไงสบายดีเพื่อน
จ้าสบายดีค่ะ
ป้าทันสมัยบ้านค่ะ มีร้านกาแฟด้วย
เออ
บ่ธรรมดาเด้
มันนอกแต่ในเมืองนะ
อืมบ้าน
มันนอกแต่เหมือนในเมือง
ไม่ไม่ไม่ถึงบ้านนอกเขาเรียกว่าชนบท
เขาเอิ้นชนบทแต่ว่ามันเป็นในเมืองเข้าใจไหม
เออชนบทที่เศรษฐกิจดี ดู
สวย
สวย คนมาซื้อก็สวย
ค่ะสวยค่ะ
สวยค่ะ
กำลังจะจำวัด
จำวัดแบบใด
เอา
นอนบ่เนาะ
เอาเฮานอนนอนเว้นบ่เป็นเด้อเฮาน่ะ
โอ้ยเธอคนดูคนบ้านคน
เออนอนเว้น
ค่อยละว่าอันค่อยละว่าจำวัดอันเราสิไป <laughs> เราไปวัด
เออ นอนเว้นบ่เป็น
โอ้ยเกิดมันไปใส่สีเสื้อมาน้ำเจ้าเนาะ
อย่าลืมเด้อ มาอุดหนุนเด้อร้านกาแฟนี้ กาแฟ เค อาร์ Cafe นะคะ อยู่บ้านค่ะศรีสงคราม
อ่ะ
เออ
ไม่หรอ
เอ็ดหรอพิซซ่า
ยังไดก็เฮ็ดน้ำเมื่อสิโกซะก่อน
เอามันมีหันแล้วเพียงแต่หันน้อยๆนึงแต่ว่า
พิซซ่าหน้าอย่าง
เอาก็เพื่ออบเนาะเอาโบโลน่า
เออเผื่อจะโอ๊กอะไร
เออรอแป๊บหนึ่งใจเย็น
ชีส รอ
ได้แล้ว
ๆ ก็ได้
ได้แล้วหรอ
ได้แต่มันไม่ปัง
นะ
มันไม่ปังก็ได้เดือนละบอกกี่เหรียญ อ่า
แต่ยังไม่ได้เงินจักบาทใช่ไหมเงินนี่
ยังเขายังไม่โอนมา แต่เงินเนี่ยมันเข้าทุกเดือนอยู่
อ่ะ
เต็ม
ก็เงินเข้าแต่มันต้องร้อยเหรียญเขาถึงจะโอนเข้าให้เรา
โอ
แต่เขามั้นได้บ่ปัง
จากแล้วเห็นขาเจ้าว่าได้ สามพันได้
โอ้ยแม่นแล้วเขาปังเฮาบ่ปัง
สามพันเหรียญได้เศษสาม
โอ้ยแม่นแล้วเฮา
เขาเบิ่งน้ำคลิปเขาเจ้าหันป้าทัว
เออจังนายนะ
เฮ็ดแล้วไหม
เดี๋ยวนี้มัน เค อาร์ Cafe บ้านข่าศรีสงคราม มีน้ำผึ้งดีน้ำผึ้งพีรพันธ์จำหน่ายเด้อค่ะ ขวดน้อยขวดใหญ่ขวดหัวใจ มีจำหน่ายเป็นของฝาก มีโกโก้ลดน้ำหนักจำหน่ายด้วย ถ้าใครสนใจก็มาชิมเบิ่งเด้อ ชิมเป็นแก้วเพิ่นก็ขายโกโก้ลดน้ำหนัก กินแล้วลดน้ำหนักจริงบ่ต้องมาพิสูจน์จ้า คนปรุง คนชงบ่ธรรมดาในสี่แปดสี่เก้าผู้เด้นี่ไม่ธรรมดาเด้มาเด้อพี่น้องเอ้ย
คนถ่ายคลิปก็บ่ธรรมดา
คนทำถ่ายคลิปก็บ่ธรรมดานี่แปดล้านเก้าล้าน
ซื้ออัน ยูทูบเธอ
หืม
แต่ว่าเศรษฐกิจบ่ค่อยดีหรอก เราบอกเลย เศรษฐกิจไม่ดี
เป็นหยัง
เนาะคนก็บ่ค่อยมีหรอกเนาะ
มื้อนี้มากาญจนาเอ้ยบ่แม่โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เค อาร์
มื้อนี้มา เค อาร์ Cafe เพื่อนก็ซื้อของมาฝากอีกแล้วได้มาหยังเพื่อนบัดเนี่ย
ปลาส้มอร่อยอร่อยค่ะ
ปลาส้มจากน้ำ
สงคราม
สงครามปลาส้มทั้งปลาส้มโตทั้งปลาส้ม
ปลาส้มแผ่น
ปลา จะกินหมดติบัดเนี่ย บอกว่าเอาจักหน่อย อืมอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนเด้ออันนี้เพื่อนเพื่อนกกเพื่อนเขาเพื่อนสมัยเรียน
ปกส
ปกส
หอผ้าปาริชาติสิบแปด
ตั้งแต่อายุ สิบหก สิบหกปีแต่ก่อนสิบหกปีเออจนวัดทุกมื้อนี่หกสิบกว่า
หกสิบสองตอนจากกันอ่ะสิบแปดเนาะเราเรียนจบนะสิบแปดปี
สิบแปดปีมาพ้อกันอันนี้เคย
มากับสิบแปดตรงกับสิบแปด
เคยมานอนบ้านเพื่อนเบาะตั้งแต่สมัยเรียนเคยไปเพื่อนพ่องเคย
ฝึกสอนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ตอนเป็นนักศึกษาตอนเรียนเคยมา
ตอนเรียน ค่อยบ่จื้อซ้ำ
เธอฝึกสอนที่ไหน
ฝึกสอนที่บ้านพอกน้อย
ใช่เรามาตอนฝึกสอนเราจำได้
เออเออเออเอา
เออ
ขอบคุณเพื่อนเด้อ
จ้าจ้า
ขอให้กิจการของเพื่อนเบาะเฮงเฮง เค อาร์ Coffee อันนี้คือพิซซ่าจาก ทาง ร้าน เค อาร์ Cafe โอ้เตาอบก็สั่งซื้อมาพิเศษเลย
พิเศษ มันมีหลายขั้นตอนนี้ อืม มีเครื่องปรุงเยอะแยะ
ลูกสาวสิมักชีส
นั่นแหละถึงบอกว่า โบโลนาชีส
อืม
อ่าเธอคือสิถ่ายบ่เป็นตาลง อันนี้โบโลนาชีส
แต่ป้าที่เขาเคยมานอนน่ะบ่
เออเออเออเงินติดกันนั่นละ
คือดีแท้เล่าบ่ได้อันนั้นบ่
ใช้ เราใช้มีมีงานเฮ็ดเนาะ
พอให้เราได้เงินแม่นบ่ กาแฟของเฮาตัวนี้
เออ เราก็สิเอารีวิวพร้อมเลยล่ะ
ขนาดกินอาหารปักใต้มาแล้วยังมากินพิซซ่า เค อาร์ Cafe แซ่บแซ่บบักไหนยืดว่าซั่นชีสมาเด้อมาเด้อไปยังบ่มาลอง มาลองที่ เค อาร์ Cafe
เพิ่นว่าเพิ่นเอาอันนี้
ตั้งใจซื้อห่อกลับบ้านเพราะทานข้าวเที่ยงมาแล้ว แต่ลองชิมเบิ่งบัดแซ่บก็เลยจะหมดกำหม่อง ปกติจะเป็นจานไม้สวยงามนะคะ
ท่านใดผ่านมาทางบ้านค้าศรีสงคราม
มันต้องลูกสาว
ก็อย่าลืมมาแวะ เค อาร์ Cafe
ทอด
สั่งประจำน้องน้อย
เด้อ เรือนไทยนี่เป็นห้องประชุมได้ ห้องประชุมย่อยๆ กาแฟอร่อย เครื่องดื่มอร่อย ห้องเย็นสบายดีด้วย air condition มาที่ เค อาร์ Cafe เด้อพี่น้อง